You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับกลับมาพบกับผม Kama และวันนี้เรามีแขกรับเชิญอยู่สองคนนะครับ เชิญทางซ้ายเลยครับ
ผมชื่อหมิวครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
เออแล้วทางขวาแล้วครับ
ชื่อนิ้วครับหกนิ้วเฮ้ย
อ๋อคน
หันมาทำไม
คนคนนิ้วนี่มีหกนิ้วเลยเหรอครับ
หยอกครับหยอกหยอก
<laughs> คุณคุณนิ้วกับ
นิ้วนี้ไม่ใช่หกนิ้วได้ไหม
คุณแล้วคุณนิ้วกับคุณมิ้วนี่แต่งตัวอะไรกันมาครับเนี่ย
ใจเกเร
ไอเก
อ๋ออันนี้ธีมใจเกเรเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขาว
คุณมิ้วกับคุณนิ้วเออแล้ววันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
เก้าสิบแปดนิ้วครับเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมากระโดดปลากูอ่ะเออ
อ๋อ
เออกระโดดปลากลัว
มากระโดดปลากัว
เอออย่าคิดเป็นถึงเรื่องนั้นเลยครับมันไม่ดีนะ
เออ
เออ
อ๋อแล้วเรามากระโดดปลากัวใน
ใช่ใช่ใช่
map อะไรกันครับ
อ่าบิวเอ้ยเอ้ยพูดผิดพูดผิดอ่าอะไรวะ
เออ อันนี้
power up อ่ะฮะ
พูดเองก็ได้ครับ
อย่าถามผม อย่ามาถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Tower of Hell
power up tail เอ้ย tail อีกแล้ว
เขา
เออ
power
เดี๋ยว
เออพี่พูดงี้
งั้นเราก็ไปเล่นกันเลยครับ
มีลิ้นพัน ไป
Let's go ไปมาด่านที่หนึ่งด่านอะไรวะ
ไม่ถามเลยเหรอที่ผมใจอะไรผมใจเกเรเลยนะ
โห โหใจเกเร ไม่เป็นไรหรอกใจเกเรไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นรู้ นี่นี่เออเออเออ
มันไม่ดีเข้าใจไหม
ก็
ฮึบ
สำหรับใครที่ดูแล้วก็เดาๆได้นะครับว่าผมจะผ่านไหมด่านนี้ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยครับแอะ
ไม่ผ่าน อ่ะ
แอะ
เรียบร้อยไม่ต้องคอมเมนต์ละรู้แหละ
เรียบร้อย <laughs> รู้ชะตากรรม
รู้ชะตากรรม อึ้ง
<coughs> ก็แบบโหดเกินอ่ะเออ
โอ้โห คุณมิ้วกับคุณนิ้วไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 ผ่าน
จะถามถึงผมว่าผมยังอยู่ที่เดิมนะครับ
ผมผมได้สีฟ้าแล้วครับผมได้สีฟ้าแล้วครับ
<laughs> โหดเกิน
อยู่แล้วไม่ต้องชมพี่ขืน
เอ้ย โอ้โห
เออโอ้โหไม่ต้องชมตกเลย
เอ้ยด่านสีฟ้านี่ก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าอะ
ง่ายๆจิบจิบครับ
อะอะไรกันครับเนี่ยแสงสีฟ้านี้
ง่ายๆจิบจิบครับ
เฮ้ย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 เออ
ง่ายๆครับผม
สวยสวย
ไม่ค่อยเท่าเออ
พลังของพลังของผมมันหนักเกินอ่ะมัน
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
มันวิ่งไปไม่ได้อ่ะ
นี่นี่มามามา
ผมตาย เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณมิ้วรอผมด้วยคุณมิ้วคุณมิ้วคุณมิ้วรอผมด้วย
คุณมิ้วกับคุณนิ้วนี่
ลงรอตก ตกตั้งแต่ตอนแรก
ลีลา ลีลา
เออชุลมุน
เออ
เป็นไง
อืม
อ่ะเออ
ใจเย็นครับทุกคนแบบนี้มันต้องเล่นแบบใจเย็น
เฮ้ย
ชึบชึบอ่า
<chuckles>
อ่าอ่า
อ่า
เออ
อ่า
ใจใจเกเร
เออ เอ้ยเป็นไงล่ะ
เอ้ย
เออ
เอ้ย เอ้ย
อ่า
โดดมานี่เออ เออ
อยากเติม
เอ้ย เติมอะไรครับคุณนิ้ว
อ่าไม่มีตังค์ครับเออ
อ๋อ เออ
ได้เขียวเขียวตายต่อหน้าต่อตาผมได้ยินเอ้ยไม่ไม่ใช่ได้ยินเห็นตกลงมาตัวแตกแขนขานี่กระจายไปทุกที่เลย
เออ เอ้ยทำไมผมตรงตรงนั้นผมไม่ผ่านสักทีเลยอ่ะคุณนิ้ว
ด่าอีกแล้ว อืมก็เก่งไม่พอ
<laughs>
<laughs> โอ้โหหยอกผมหยอกแล้วเอ้าอีกแล้ว
เฮ้ย ผมรู้แล้ว
เฮ้ย
ผมต้องกระโดดไปด้านหลังแน่เลย
ได้ไหมอันนี้ไม่รู้อยากเพิ่มเวลาจังเลยแต่พอยต์ไม่พอ
โอ้โหเพิ่มเวลานี่กี่กี่ point ครับ
อืมห้าสิบครับ
โอ้ผมคงต้องเพิ่มเวลาแล้วแหละครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอ้ย เอ้ย
ยังไม่
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยผ่านเฉยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเกือบตกเอ้ยเอออะ
เอาสวัสดี
เออเออเอ้ย
มาดีคุณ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 มิ้วไปไหนแล้วอ่ะคุณมิ้วรอผมด้วย
แบบนี้มันต้องเล่นแต่เย็นๆนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่เย็นไม่ได้เลย
อืม
ไม่เย็นนะเต้า
ไม่เย็น
เออนี่ไง
แตก
ไม่เย็นจะเป็นอย่างนี้
มีคนต่อแตกไง
ไม่เย็นแล้วครับร้อนแล้วครับ
เอ้า คุณมิ้วกับคุณนิ้วนี่อยู่ด้วยกันตลอดเลยไหมครับเนี่ย
อืมไหนๆ
โอ้
อีกแล้วครับ
ใจกันเอง คน
ไปก็ไปด้วยกัน
เอ้ยใจเย็นดีพี่พี่คุณอะไรอ่ะอาอะไร Kama_G เออ
คามะ
เออลืมลืมชื่อเฉย
ลืมชื่อเฉยเลย
อืมสุดท้ายก็ตายอยู่ที่เดิมนะเออ
ถูกต้องไปเลยเออ
มันมันยากมันยากกว่านั้นนะ
เป็นไงล่ะดูหน้าหล่อเหลาของผมไว้มันจะหล่อแค่ไหน
ปั๊บ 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 เอ้ย
ปิ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บ
ตรงนี้ผมตายตะกี้ คราวนี้ผมไม่ตาย
เยอะ
ไม่ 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 นี่มาถึงสีม่วงแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่น่ากล้ามใหญ่เลย
อุ้ยพี่เก่งเกิน
ไม่น่ากล้ามใหญ่เลย
เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คุณอ่าคุณคุณมิ้วคุณมิ้วคุณมิ้ว
อืม
คุณมิ้วมีกล้ามขาไม่ใช่เหรอทำไมไม่ไม่กระโดดขึ้นไปเลยอ่ะ
ครับ
เออคุณมิวมีกล้ามขาไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยทำได้ผมทำนานแล้วครับทำได้แต่ผมทำนานแล้วครับ
เหรอ กระโดดไปเลยแบบ
ผมต้องต่อเวลาแล้ว
กระโดดทะลุไปเลยก็ยังดีอ่ะ
อ่าโซนสีฟ้าแล้วนะครับ
นี่
เหมือนกัน
แล้วไปไงต่อเนี่ย
ผมต่อเวลาให้ทุกคนแล้วครับ
ขอบคุณครับคุณอ่า
เออ <laughs> เออไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ออนออนออนให้เฉยๆออนให้เกมเฉยๆ
อ่าอ่อนให้เกมเดี๋ยวเกมมันง่ายเกินเนาะ
แบบ อยากอยากอยาก เอออยากเสียตังค์อะไรเงี้ยเออ ตังค์กินข้าวเยอะ
เออ
เออ
เมื่อกี้คุณนี่ตายต่อหน้าต่อตาผมเลย
ตังค์กินข้าวยิ่งไม่มีอยู่
นี่
ทุก วันก็
speedrun speedrun ครับทุกคน speedrun
อยู่เหรอ ทุกวันก็กินอยู่มาม่านี่เออเออ
ฮึบ
อะไรอ่ะ
มีการพึมพำเนี่ยนะ
โอ้โห
มีการพึมพ
ฮึบ
เกม
speed speedrun ครับทุกคน
เกมไม่ดูหัวใจผมเลย
นี่
หัวใจผมเกเรนะบอกตรง
นี่ นี่นี่ นี่ นี่ เออตกเลยครับโอ้โห ที่พวกคุณนี่สอดคล้องกันมากเลยครับ
อืม
ผมนี่งงไปหมดละ
แล้วครับ สอดคล้องมันคล้องจองครับ
ของจอง
ฮึบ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 
อึบ ชึบชึบชึบ
เอื้อ
ผมต้อง speedrun แล้วครับทุกคน
กระเด็น ผมผมจะไม่ speedrun แล้วครับ
นี่
หัวผมจะ run แล้วครับ
<laughs> run ไปไหนครับ
ำ
run ไป
ผมต้องการน้ำเย็นนะครับตอนนี้
run ไปหาผู้สร้างเกมครับ
อ๋อไปทำอะไรครับ
เอาตังค์คืนครับ
อ๋อก็ตั้งคืน แล้วเขาจะให้ไหมครับ
ครับผม ไม่น่าให้ครับน่าจะ
<laughs>
น่าจะลดถังล้อมบ้านก่อน
โอ้โห
รถถังลำบ้านเออ
เขาแบบเขาจ้างลุงเอ้ยเอ้ยกลับกลับ
เออ
เอ้ยอย่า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 
เอ้ย
ไม่อยากกินข้าวหมูแดง
ไม่อยากกินข้าวหมูแดงครับทุกคน
อ่าเหมือนกัน ครับผมผมว่าคนพูดไม่ไม่น่าจะได้กินจะเอ่อ เอ่ออาร์
อ่า
ไอ พี ครับ
อาร์ ไอ พี เลยนะครับเนี่ยเออผมก็ อาร์ ไอ พี เหมือนกันครับ ผมว่าผมซื้ออะไรดีกระโดดสูงไหมทุกคน
อ่า ไม่อย่าพึ่งครับตอนนี้อย่าพึ่งครับดูเวลาด้วยครับ
<laughs> อ๋อโอเคครับ
ไม่น่าพูดเลยตกเลย
<laughs> คุณผู้
แฮมแฮม แฮมโควิด
โควิด คุณเป็นโควิดเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับใจเกเรครับ
อ๋อใจเกเร
แล้วไปไงต่อครับ
นั่นครับตกเลยครับ
<laughs>
<laughs> ใจเกเรด้วยกันนะเนี่ย
นี่
เฮ้ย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 
<laughs> ตกคู่เลย <laughs> ตกคู่เลย เฮ้ยเอาจริงดีไม่ผ่านเลยเหรอ
สงสัยมันยากเกินไปมั้งครับ
อืม
สงสัยมันแบบง่ายเออ
ฮะ
กำลังจะพูด
นั่นบอกง่ายนะ
<laughs> กำลังจะพูดง่ายเลย สงสัยแบบมันแบบง่ายเกินไปไงอยากอยากแบบอยากตายอะไรเงี้ยเออ
ง่า
แค่แกล้งแค่นั้นแหละ
ก็ได้สุดยอดมากเลยก็ได้สุดยอดมากเลยครับ
แกล้งแกล้ง
เออ
แกล้งแกล้งตายเฉยๆครับแกล้งตายเฉย
อ๋อแกล้งตายเฉย
ไงผ่านแล้วนี่เห็นไหมโอ้
คุณ
แต่ก็ตก
คุณมิวครับ
จะพูดทำไม
แล้วสุดท้ายก็ตกเลยครับ
สุดท้ายครับผม
พูดทำไมอ่ะเออ
ยอมแพ้เลยครับเนี่ย
เออ
ด่านนี้ อ่าคุณ คุณ คุณจะรีบตกไปไหน
ด่านแรกยังไม่ผ่านเลย
โอ้โหทำไมครั้งนี้ครั้งนี้คนเริ่มมาต่อเวลาเลยนะครับเนี่ย
เก้านาที อยู่แล้ว
เอ้ยเกือบ
เฮ้ยอุ้ย คุณนิ้วไปแล้วครับคุณนิ้วคุณนิ้วเออคุณนิ้วตก
คุณนิ้วคุณนิ้วตก เอ้ยเอ้ย
เป็นไงล่ะคุณ Kama_G ตัวแตก
ผมคอยดูคุณอยู่ครับ
ดูดูผมไว้ผมเก่งเกิน เฮ้ยสวัสดีครับคุณมิ้ว
อื ม
โอ้โห
ใจเกเร
ครับผม
มาเชิญเออใจเกเร
โอ้โหเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยครับคุณ
โดน
จะเชิญ
นิ้ว
กามก้นไปดิโดนกามก้นไปดิ
ผมทำไม กล้ามก้นมันแข็งซะเหลือเกิน ทำไมคุณต้องเอากล้ามก้นมาเบียดผมผมตกเลยเห็นไหม
เอ้ย
กามก้น เหลือไม่น่ากามก้น
คลิปหน้าไม่ต้องเอาใจเกเรมาแล้วนะ
ก็ไม่เลวนะ
คุณ คุณนิ้วนี่เขาก็ไปไกลแล้วครับเนี่ย
ก็ไม่เลวนะ ไม่เลว
คอมเทนต์
เอ้ย
นะติดเหลืองนะ
คอมเทนต์ไงคอมเทนต์เออ
คอนเทนต์
เออคอนเทนต์คอนเทนต์
เนี่ย
คอนเทนต์กล้ามตูดใช่ไหม
อืม
สุดยอด
แข่งใครแข็งกว่ากันไง
อ๋อ แข่งมาล่ะใครจิตแข็งกว่ากันอ่ะ
โอ้ได้นะ
ผมว่า ผมต้องซื้อวิ่ง
ได้นะ
วิ่งเร็วหรือ low gravity ดีครับ
อ่ะ ไม่แข็งเลย
ผมว่าดูจากสถานการณ์แล้ว
อืม
เอา low gravity ดีกว่าครับ ไป ทุกคน
สวยครับขอบคุณที่ซื้อให้ครับ
ครับขอบคุณครับมีคนเปย์ให้ด้วย
เอ้ย
ไม่ใช่เปย์เลยครับ มันไม่ได้เปย์เลยครับ <laughs> มันทำให้เจอ ไม่รู้จักเหรอกระโดดติดหัวหัวติดกำกำแพงเอ้ยกำแพงมันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอ
หึ ไอ้ยเกือบผมเกือบตายเมื่อกี้
มันติด อ๋อ อู้คุณคุณขาม้าบังผม
<laughs> ไอ้ยด่านนี้ด่านนี้น่าจะชิวๆนะครับมีกระโดดสูง
อ่ะคุณ Kama_G บังผมใช่ไหมเอาไป
ไม่นะโอ
เอ้ยสวยส้วยสวยครับคุณ
เอาไป เอาไป คุณข้อหาคุณเออเออเออ
อ้า
อุ้ยบวก
ผมเกือบ
ข้อหาคุณ
speed ด้วยเหรอ
ตาย
บังผมข้อหาคุณบังผม
มีคนบวก speed ด้วย
ผมเองแหละซื้อให้
หืม เอ้ย
คุณ Kama คุณคุณอ้าวคุณ Kama ตกตั้งแต่เหรอ
ยังครับยังผมยังไม่ตกครับผมยังไม่ตกผมยังไม่ตก
ตกตั้งแต่เริ่มเหรอ คุณ คุณคุณ Kama ผมขอให้คุณตก
อย่าขออย่างกันสิครับ
<laughs> นี่นี่ต้องขอแล้วเลยเนี่ย
ไม่งั้นพวกเราจะไม่ผ่านกันนะครับ
อ่านซี
อันนี้คือคืออีหยังครับเนี่ย โหโหลายตามาก
โดด โดด
ปึ๊บ
ชึบ
โดด
ปึ๊บ
ชึบ
ปึ๊บ
เอิบเอิบเอิบ
ปึ๊บ เป็นไงล่ะคุณคามะผมเก่งไหม
เอ้ย อะไรอะมันลวงตา
มันมันเอ่อทำไมผมผ่านได้ล่ะครับ
<laughs> คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
คุณดูโอ้โห
เอ๊ะ
โอ้โห
ไม่นะ
คุณเก่งคุณคนเก่งเก่งเอ้ย เกือบ
เอ้ย เอ้ย
ลงก่อนละกัน
ผมว่า
เส้นนี้ซื้อเส้นนี้ซื้อไปเลยเส้นนี้ซื้อ
<laughs> ผมจะรอทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ
เส้นนี้ซื้อ ใจเย็นครับคุณคามะ
โอ้เดินเลย
นี่ครับคุณนิ้วครับขึ้นมาเลยครับ เอ้ยเรามาดูคุณนิ้วกันครับเอ้ยเออ
กำลังครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณนิ้วมาอย่างรวดเร็วครับ นี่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  นี่
ไปตรงไหนวะ
นี่ ไปไปเรื่อยๆครับคุณนิ้ว นี่ครับคุณนิ้วมาแล้ว นี่คุณนิ้วปีนมาแล้วครับ
ไม่นะ
รู้แล้วครับคน
คือพลังใจเกเร
เออ เออเอ้ย <laughs> ทำไมผมต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้ด้วย
ลุ้น
เอ้ยสู้ๆครับคุณนิ้วสู้ๆเอ้ยเอ้ย
ลุ้นลุ้น สู้สู้ครับใจเออ
เออเกือบแล้วครับเกือบเกือบแล้วครับ
มันจะผ่านไงวะ <laughs> ผ่านไงวะ
<laughs> ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ย
ไม่นะ
หรือคุณมิ้วครับคุณมิ้วเออ
ๆเออ เอ้ย
อย่าอย่าบอกว่าผมอยู่ไหน
ดีนะครับเนี่ย
<laughs> อายแทน
คุณมิ้วเอ้ยคุณอ่านั่นชื่อคุณมิ้ว
คุณ คุณมิ้วคุณต้องผ่านมาให้ได้นะครับ
ได้ครับจัดไป เดี๋ยวเสียชื่อ เดี๋ยวเสียชื่อมันยังไงล่ะครับ
เอาคุณอย่าเพิ่งรีบขึ้นสิครับมันคูณเยอะนะครับ
โอเคครับ
โอ้โห
คุณมิ้วครับคุณมิ้วอยู่ไหนครับ
คุณมิ้วนี่
ดูข้างล่างดิครับ
คุณมิ้วไม่น่ารอดแล้วครับ
คุณมิ้วช้ากว่าเพื่อนเลย
<laughs> ไม่นะ
คุณคุณมิ้วช้าวะเอ้ยฮะ <laughs> เกือบ
คน
คุณมิ้วนี่
เกือบเกือบ
กล้ามใหญ่เกิน
กล้ามใหญ่มันก็ไม่ดีนะครับเนี่ย
ใช่ครับกล้ามขาใหญ่มันก็ไม่ดีนะครับเหมือนผมครับ
โอ้โห โอ้โหนี่อันนี้ใหญ่เหรอครับเนี่ย
ไม่นะ
อันนี้อ้วนครับ
โอ้โหอันนี้อ้วน โอเคครับ
ไม่มีไม่มีกล้ามครับ
โอเคครับ
no
ก็ขอรวมตัวขอ
โอ้คุณมิ้ว
ขอเชิญคุณมิ้วกับคุณนิ้วมาทางนี้หน่อยครับ
โอเคครับเดี๋ยวนอนนอนนอนปิดนอนได้ไหมอะนอนไม่เป็น
เฮ้ย นอนยังไงเหรอครับ
อยากนอนเนี่ยอยากนอน
อ่าครับ ก็ ก็ขอเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อะไร
ครับครับครับ
อะไรอะไรครับอะไร
คุณ สลับครับนั่นที่ผม
ว่าไงครับ อ๋ออ๋ออ๋อสสลับครับ
ไปไปครับไปครับ ไปครับ
อ๋อ
โอเค
คิดว่าอะไร
อ๋อ
คิดว่าจะไปโซฟาด้วยกัน
ฮะ
อ๋อ ก็ ขอกล่าวจบปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับขอบคุณมากครับ
อย่า อย่าลืมฝากติดตามด้วยล่ะ
ระวังอ่าเอ่อเปิดประตูบ้านไว้นะครับจะไปหา
โอ้โห
<laughs>
ก็ขอบคุณครับ
คนกลัวกันหมดนั่นน่ะ